สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับ ผมบ่าวก็อตเพเรียบไทยแลนด์เนาะวันนี้มาส่งอ่าแผ่นวางพื้นครับผมแผ่นวางพื้นที่ท่าสร้างสะพานข้ามทะเลเนาะวันนี้มากันทั้งหมดแปดคันครับผมจับฉ่ายจับฉ่ายงานจับฉ่ายครับผมจากนี้จะงานด่วนอีกแล้วเนาะ มาถึงแต่เมื่อวานด่วนจัดครับผม มาถึงแต่เมื่อวานลงวันนี้ครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ลงเลยครับเพราะตอนนี้กำลังจัดพื้นที่กันอยู่ เราก็อยู่ที่ ชายทะเล สิงหานครสงขลาครับผมมากันเป็นทีมเลยวันนี้ มากันเป็นชุดเป็นชุดเลยครับนี่ครับแต่อยู่ข้างบนละคันหนึ่งกำลังยกครับผม นี่ <coughs> แผ่นพื้นก็จะเป็นแผ่นพื้นสิบสามเมตร สิบสามเมตร นี่เนาะ มากันครับ ครบทุกคันครับผมวันนี้ น้ำไม่มีแหละ หมดหมดแต่วานนี้แล้วนอนกันไม่ได้อยู่เนี่ย มีเยอะเยอะป่ะ นี่ครับรถรถพื้นที่ครับผม เราวิ่งร่วมมาเขา ชายทะเลฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาไปชมกันตอนลงนะครับตอนลงจะขนาดประมาณไหนเพราะว่าเขาจะสร้าง สร้างอะไรนะ ท่าท่าเทียบเรือแหละครับโอเคเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ส่วนคันแรกก็ลงเสร็จแล้วครับผมนี่เขาก็จะลงเป็นวางพื้นเข้าไปข้างในเนาะ เรามาชมคันที่สองครับผม คันที่สองจะขึ้นแล้วครับผมอ๋อยกวางไว้ก่อนโอเคอย่างนี้ก็สนุกหน่อย นี่ครับผมเดี๋ยวมาดูกันการถอยขึ้นกันครับ โอเค นี่ครับทุกคนแล้วก็ได้เวลาลงแล้วครับตอนถอยขึ้นก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ครับผม เนิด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 เลยครับผม ถอยแบบเนิดเนิดเลยครับ ต้องซัดเดียว โอ้ ไม่ได้ครับผม ลงไปเอกลงไปเอก ไม่มีแรงครับผมลงไปเอกลงไปเอก นี่ครับผมโคตรชันล่ะ ยิงเดียวเลย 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 นี่ครับผมความชันครับผม ถอยขึ้นนะครับ ไอ้อย่างแรงอ่ะโอ้ยของแท้ครับผมแรงจัด ไอ้อย่างแรงอ่ะ นี่ครับเจ้า ก็ไล่ๆลงกันครับผม นี่ครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะมาลงของที่หน้างานก็ จะได้ประมาณนี้แหละครับ แรงๆกันนะครับทีมงานหอนจะเกาะต่อสามเอ็กเพสยินดีให้บริการเรียกใช้กันได้ครับผม สนใจติดต่องานได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด ครับวิ่งบริการทั่วไทยราคาเป็นกันเองครับผม โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ